สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องเล่นโชว์นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเหรียญหลวงพ่อคูณเนื้อทองแดงนะครับ ทองแดงมันปูครับผิวลุ้งๆสวยๆคมชัดนี่นะครับ นั่งขัดสมาธิครับ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธครับ ข้างหน้าจะเขียนแบบนี้ อันนี้เป็นเหรียญสร้างบารมีย้อนยุคครับ ปี57นะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นงานนี้ แล้วขอบขอบก็จะมีนะครับ ขอบขอบก็จะมีพวกรอยจานมือนะครับ ในกล้องในโทรศัพท์ อาจจะบันทึกไม่ค่อยเห็นนะครับเรามาดูด้านหลัง จะเขียนว่า รุ่นสร้างบารมีย้อนยุค 2557 ตรงกลางจะของเหรียญนะครับ ก็จะเป็นยันดวง ข้างบนก็จะเขียนว่าวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา ห่วงของเขาก็จะเจาะถล่นออกมาครับ ห่วงด้านบน เห็นไหม มันอยู่ในกรอบอาจจะไม่ค่อยชัด จะเจาะถล่นปิ้นออกมาครับนะ นั่นคือของแท้ เรามาดู code number เหรียญนี้กันนะครับ ว่าจะสวยหรือไม่ครับ ดู code number นะครับ code number จะตอกเป็นโค้ดมิกนะครับ เลขโค้ดจะตอกเป็น 1322ครับ ถือว่าเลขสวยมาก มาส่องดูที่ตักครับ ก็จะประมาณนี้ครับใบหน้าครับ ใบหน้าประมาณนี้ ในกล้องไม่ค่อยเห็นนะเดี๋ยวหยิบขึ้นมาให้ดู ประมาณนี้ ผิวก็จะลุ้งแบบมันปูครับ สีเข้มๆ อันนี้เหรียญนี้ผ่านการใช้งานครับ โดนน้ำใส่อาบน้ำครับ แล้วก็ไปเลี่ยมมาสีก็เลยดูแบบไม่ค่อยคมเท่าไหร่ แรกๆได้มาใหม่ครับ เหรียญนี้แบบสวยจ้าบมากนะครับ เงาตามาก สีลุ้งมันปู ก็จะใส่กรอบกันน้ำกรอบพลาสติกสวยๆนะเหรียญที่ผมชอบมากครับ เหรียญที่อยากได้มานานประมาณนี้ครับ ยันก็จะ ผิวก็จะเรียบตึง ผิวก็จะเรียบตึง เห็นไหมครับ ผิวของเขาจะเรียบตึงครับ ถ้าของแท้เนี่ยฮะผิวจะเรียบเรียบตึงๆครับ ยันก็จะแบบ ตอก เอ้ย ไม่ใช่ตอกอันนั้นมันตอกโคดยันก็จะแบบสวยคมชัดอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้ครับ โอเคครับ ก็จบไปกับเท่านี้ครับ กับช่องเล่นโชว์วันนี้มารีวิวพระนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปครับ สวัสดีครับ กดติดตามด้วยนะ